รันอินเครื่องลูกค้านะครับ ห้าสามกล่องเดิม นะครับ เครื่องแข่งนะครับ เครื่องรถแข่ง นะครับ รันอินก่อนกล่องเดิม ลูกค้าส่งมานะครับ จะทำเอาไปวิ่งแข่งนะครับ ก็ ศรัทธาเราเราก็จัดให้นะครับ ส่งเวลาก็ส่งเวลาอยู่ เก้าสอง นะครับ ถ้าเกินนั้นคือแถมนะครับ คือสเปคที่ทำก็คือสเปคที่วิ่ง เก้าหนึ่ง เนี่ยนะครับ นะครับ คือเราไล่ไปเรารับเผื่อครับสำหรับคนที่รับได้ไง จะได้ไม่ต้องคาดหวังเกินนะครับ รถแข่งมันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ เออ แต่เราทำให้เต็มที่นะครับ ส่งเครื่องมานี่ก็เสียบโครงรถผมนะครับ แล้วก็ติดเครื่องรันอินลูกสูบใหม่นะครับ เสื้อแท้คว้านเอานะครับ รถแข่งก็จะใช้อีกสูตรหนึ่ง รถดันโลก็จะอีกสูตรหนึ่ง นะครับ นี่ช่วงรันอิน รถแข่งแคมแข่งแคมแข่งทุก สองร้อยหนึ่งเมตรนะครับ คันนี้เป็น สองร้อยหนึ่งเมตรก็แคมทุกอย่าง แล้วก็การไล่เครื่องก็จะในระยะ สองร้อยหนึ่งเมตรนะครับ การไล่เครื่องการไล่สเตอร์ นะครับ ไล่หัวฉีดนะครับ ก็จะเป็น สองร้อยหนึ่งเมตรทั้งหมด ดูดูรอบๆหน่อย เจ้าของเครื่อง ใจถึงนะครับ ใจถึงกล้าส่งเครื่องมาครับ แต่รับรองครับ เราไม่เปิดเผยแน่นอนว่าเป็นใครนะครับ เราไม่เปิดเผย เป็นความลับนะครับ ความลับ ฟังเสียงใกล้ๆนะครับ ก็ประมาณนี้ ห้าสามกล่องเดิม ช่วงล่างเดิมนะครับ ช่วงล่างเดิม ใช้ขวาโมได้ก็คือกติกาสากลณปัจจุบันนี้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวนี้ติดไปแล้วที่หกสิบองศา องศา ไปเรื่อยๆ ดูกันเพลินๆงบประมาณนะครับ งบประมาณก็ถ้าส่งเครื่องมาไล่ ก็ถึงหมื่นนะครับ ถึงหมื่นอยู่นะครับ ประมาณหมื่น นะครับ หมื่นคุณจะได้อะไร คุณจะได้ทุกอย่างนะครับ เสื้อฝาโลแกรมการไล่ข้าง นะครับ เรือนอะไรพวกนี้นะฮะ จะได้หมดนะครับ ถามว่าคุ้มไหมก็ใครใครคิดว่าง่ายนะครับ ก็ลองไปไล่ดูนะครับ รถแข่งนะครับ ห้าสามของเดิม สองร้อยหนึ่งเมตร ลองไปไล่ดูนะครับ หาเวลา เก้าหนึ่งเก้าสอง นะครับ สนาม สนามอย่างสมมติ อ่า สมมติอย่างสนามลำปางนะครับ อย่างสนามบุรีรัมย์เนี้ยครับ เก้าหนึ่งเก้าสอง นี่ถือว่ายากมากนะครับ ก็ลองไปไล่กันดูนะครับ จะได้รู้นะครับว่า หนึ่งหมื่น หมื่น หมื่นกว่าบาท กลับไปลองไปไล่เองดูว่าอันไหนจะหมดเยอะกว่ากันนะครับ ถ้า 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 ใครนะครับที่ไล่แล้ว เออจับปั๊บมันวิ่งเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นคุณ คุณเป็นคนโชคดี คนเก่งคนหนึ่งเลยนะครับ โชคดีนะครับ นะครับแต่ถ้าสำหรับคนที่เขาเรียกอะไรวนในอ่างอ่ะเราจะเสียซ้ำเสียซากเสียตังค์อยู่นั่นอ่ะซื้อปาดหัวลูกสูบทีหนึ่งก็เสียละนะครับลูกเป็นพันนะครับลูกสูบอ่ะเป็นพันเราปาดทีหนึ่งเราต้องการแรงอัดพอปาดเยอะเกินแรงอัดหายพอแรงอัดหายทำไงอ่ะเปลี่ยนลูกใหม่เปลี่ยนลูกใหม่ก็เสียตังค์ใหม่อีกพันกว่าบาทคุณลองคิดดูดีๆนะครับ <laughs> ผมถึงว่าแต่ถ้าสำหรับบางคนที่มีทุนนะครับแล้วสนุกกับการค้นหาอันนั้นได้ครับสนุกกับการค้นหาคือคุณไล่กับมันทั้งวันทั้งคืนอ่ะอันนี้สบายนะครับ เออฝากไว้ให้คิดฝากไว้ให้คิด แล้วไม่ต้องห่วงครับเรื่องนี้เป็นความลับนะครับ เอาง่ายๆครับแค่แคมอ่ะผมหากันโอ้โหเข้าขั้นเป็นร้อยตัวนะครับ กว่าจะหาทรงมันได้นะครับกว่าจะหาทรงเก้าหนึ่งเก้าสองเนี่ยหาเวลาหาทรงเนี้ยมันทรงมันยากนะครับ หายากจริงนะครับกล่องเดิมทุกทุกรุ่นนะครับถ้าถึงจุดสูงสุดแล้วมันจะยากกล่อง remap ก็เหมือนกันนะครับช่วงเวลาที่รถวิ่งแปดเก้านะครับหาเวลาช่วงแปดแปด แปดเจ็ดเนี่ยหาง่ายนะครับอ่าหาง่ายอยู่แต่ถ้าหาช่วงเวลาแปดห้าแปดหกถือว่ายากละทีนี้จะยากละนะครับทุกอย่างจะมีขั้นตอนจะมีการคำนวณทุกอย่างอยู่ที่ตัวเลขนะครับ อ่าอันนี้ก็เหมือนกันนะครับกล่องเดิมนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้ยังไม่เบิ้ลนะครับเพราะว่ารันอินลูกสูบใหม่ไปก่อนนะครับก็เลยมามาคุยกันเผื่อเจ้าของรถเห็นคลิปนี้เอ้ยเจ้าของรถว่ะเจ้าของเครื่องครับเจ้าของเครื่องเห็นคลิปนี้ก็จะได้รู้นะครับว่าเครื่องเราคืบหน้าไปแล้ว โอเคครับผม